สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง เศรษฐาหวังวงการฟุตบอลไทยพัฒนา ชี้บอลไทยเข้าขั้นตกต่ำ ค้านลีกบอลแยกกัน ทำส่งผลต่อการเดินหน้าระดับชาติ มองนายกฟุตบอลคนใหม่มีชื่อมาดามแป้งกิติรัตน์ วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 ที่โรงแรมเดอะริเวอร์ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ระบุในฐานะคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอล ถึงภาพรวมของวงการฟุตบอลไทยในตอนนี้ โดยประเมินว่าอยู่ในขั้นตกต่ำพอสมควร ทั้งเรื่องของอันดับจำนวนผู้ชมในแต่ละเกมไทยลีก การขายของที่ระลึกสโมสร ที่สำคัญคือเรื่องของการค้างจ่ายเงินเดือนนักเตะ ซึ่งก็ยังมีหลายสโมสร หนำซ้ำล่าสุด ยังมีกรณีที่ทีมไทยลีกขอแยกตัวมาบริหารจัดการเอง หลังได้รับค่าลิขสิทธิ์น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ซึ่งตนนั้นไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะลีกสูงสุดของไทยจะเฟ้นหานักเตะ ก็ต้องหามาจากลีกระดับรองลงมา ก่อนตั้งคำถามว่า ถ้าลีกล่างไม่พัฒนา ลีกบนจะพัฒนาต่อยอดไปถึงระดับทีมชาติได้อย่างไร เชื่อว่าหลังจากนี้การเปลี่ยนแปลงคงจะต้องเกิดขึ้น ส่วนกรณีที่รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานโอลิมปิกไทยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกล่าวในที่ประชุมสมัชชาใหญ่ประจำปี 2565 คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย โดยมีใจความสำคัญคือ การจี้ให้นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลงานการบริหารทีมฟุตบอลไทย นายเศรษฐาบอกว่า ควรต้องให้ความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสมยศด้วย ผมมองว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากตัวนายกสมาคมอย่างเดียว มันมีมากกว่านั้น เมื่อถามต่อถึงความกังวลว่า ในอนาคตอาจจะมีการเมืองเข้ามาแทรกด้วย นายเศรษฐาตอบทันทีว่า ต้องยอมรับว่ามันมีการแทรกเข้ามาอยู่แล้ว เพราะเจ้าของสโมสรหลายทีมก็เป็นนักการเมือง เป็นของคู่กัน เราก็ต้องยอมรับกันไป ถ้าไม่มีการเมืองมาอยู่กับฟุตบอล ฟุตบอลก็เกิดลำบากเหมือนกัน แต่เพียงต้องเรียกร้องถึงจิตใต้สำนึกของเจ้าของทีมมากกว่าว่า คุณทำเพื่ออะไร ถ้าทำเพื่อการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยเป็นที่ตั้ง ตนเชื่อว่าก็จะเดินหน้าไปได้อย่างแน่นอน เมื่อถามว่าใครเหมาะสม หากเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย นายเศรษฐาระบุว่า ผมว่าตอนนี้กระแสอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีมาก มีนักฟุตบอลหลายคนก็ออกมา คุณแป้ง นวลพรรณล่ำซำ ประธานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ FC เอง ก็ตามทีที่อยู่ในวงการฟุตบอลอยู่แล้ว ในอดีตก็เห็นมีเสียงเรียกร้องจากหลายๆเพจว่า คุณกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ก็มีเสียงเรียกร้องเหมือนกัน ก็แล้วแต่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ